เราไม่ได้เรือ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูของกินต่างๆวันนี้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ขนมนะคะวันนี้ อันนี้ อันนี้กี่บาทคะเจ๊ อันนี้สิบบาทค่ะ กับตัวนี้ห้าบาท นี่นี่นี่ก็เรียกขนมอะไรอ่ะ แต่ตอนเด็กๆนะโอ้ชอบกินกันเหลือเกิน เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยใช่ไหม ตอนเด็กๆนี่ได้สรรหาเลยนี่เห็นไหมของกิน นี่ก็ถั่ว บ้านผมมันเขาเรียกถั่วทอด แต่ไม่รู้ปกติเขาเรียกอะไร นี่ก็จะเป็นโดนัท ถัดมาก็จะให้ดูน้ำที่เราผลิตทำเอง อันนี้เป็นน้ำโอเลี้ยง น้ำกระเจี๊ยบ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเก๊กฮวย นี่ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้นะครับ น้ำเต้าหู้เราก็มีหวานน้อย นี่ก็ไม่หวานนะครับ และพร้อมกันนั้นก็จะมีขวดคลอโรฟิลอยู่ เป็นน้ำคลอโรฟิลที่เราขายนะครับ นี่ นี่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 ตัวนี้เป็นร้านเรา ถั่วปั่นนะครับเนี่ยท่านที่อยากจะสั่งไว้ไปทำโรงทานก็สั่งไม่ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ โทรมาได้ตลอดนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำปั่นผลไม้ต่างๆอืมครับเปิดแป๊บ นี่เป็นน้ำปั่นผลไม้ แต่ถ้าหน้าร้อนเราก็จะขายเป็นน้ำแข็งใสนะครับ ส่วนอันนี้ไฮไลท์ของผมก็จะเป็นลูกชิ้นครับ ลูกชิ้น นี่สั่งมาได้เลยครับ จะให้ไปส่งที่ไหนบอกมาสำหรับลูกชิ้นไม้ห้าบาทสิบบาทครับบรรยากาศโดยคร่าวๆของบ้านเรานะคะ นี่ให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะครับ นอกนั้นก็ใครจะสั่งหมูฝอยนะครับ ก็จะมีหมูฝอย ตัวนี้จะหกสิบบาทนะครับ ส่วนกล่องใหญ่ก็จะเป็นกล่องละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมารีวิวให้ท่านดูแล้วนะครับ ไข่ครับไข่แต่ไม่ได้ขายเอาไว้กิน <laughs> ส่วนตอนเช้าใครที่ ต้องการกาแฟร้อนๆนะครับชงแก้วละสิบบาท ซื้อกาแฟแถมแก้วนะครับ เนี่ยก็จะมีหลากหลายกาแฟ กาแฟ นะครับนี่ก็กาแฟ นะครับเนี่ยกาแฟเหมือนกัน สำหรับท่านที่รักสุขภาพก็นี่เลย นี่ก็จะให้ดูคร่าวๆแค่นี้นะครับนี่ร้านผมที่ผมขายของทุกวัน อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับอยู่โนนไฮซอยสิบหกครับ